ในยามค่ำคืนที่มืดมิด สายลมพัดผ่านคลองหลอด เสียงน้ำที่ไหลเอื้อยๆ สร้างบรรยากาศที่น่าขนลุกให้กับผู้ที่เดินผ่านไปมา หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าคลองแห่งนี้มีตำนานที่สืบทอดกันมายาวนาน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ 30 ปีก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆ แถวคลองหลอด มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าน้อย เธอเป็นหญิงสาวที่สวยงามและมีจิตใจดี เธอทำงานเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลใกล้เคียง แต่แล้วเรื่องราวแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่ง เธอได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าต่อม ระหว่างเดินกลับบ้าน ต่อมเป็นหนุ่มหล่อที่มาจากต่างแดน เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์และทำให้น้อยตกหลุมรักในทันที แต่ความรักของทั้งคู่กลับถูกกีดขวางด้วยอาถรรพ์บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในคลองหลอด เมื่อวันหนึ่ง น้อยได้รับรู้ว่าต่อมมีความลับที่น่ากลัว เขาเคยตกลงไปในคลองหลอด และได้พบกับวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตในคลองแห่งนี้ หญิงสาวนั้นถูกฆ่าตายโดยคนรักของเธอเอง และเธอต้องการแก้แค้น น้อยตกใจมาก แต่เธอไม่สามารถละทิ้งต่อมได้ เธอจึงตัดสินใจที่จะช่วยต่อมและวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกฆ่า น้อยเริ่มทำการสืบเสาะเกี่ยวกับเรื่องราวของหญิงสาวในคลองหลอด และพบว่าเธอชื่อปุ๋ย ในขณะที่น้อยค้นคว้าข้อมูล เธอเริ่มเห็นภาพต่างๆ ในฝัน ภาพของปุ๋ยที่เรียกร้องความช่วยเหลือจากเธอ ทุกคืน น้อยจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเรียกหาเธอ วันหนึ่ง น้อยได้พบกับคนแก่ในหมู่บ้านที่รู้เรื่องราวของปุ๋ย เขาเล่าว่าปุ๋ยเป็นหญิงสาวที่รักใคร่และมีความหวังสูง แต่ถูกทำลายโดยความรักที่ผิดพลาด เมื่อเธอเสียชีวิต วิญญาณของเธอไม่สามารถไปไหนได้ และยังคงอยู่ที่คลองหลอด น้อยตัดสินใจที่จะไปที่คลองหลอดในคืนพระจันทร์เต็มดวง เพื่อพบกับวิญญาณของปุ๋ย น้อยรู้ว่านี่คือโอกาสเดียวที่จะช่วยทั้งต่อมและปุ๋ย ให้หลุดพ้นจากอาถรรพ์นี้ เมื่อถึงคืนพระจันทร์เต็มดวง น้อยสวมชุดขาวและเดินไปที่คลองหลอด เสียงน้ำไหลดังขึ้นในหูของเธอ จังหวะการเต้นของหัวใจของเธอเร่งขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เธอรู้สึกได้ถึงความหดหู่และความเศร้าโศกที่ปกคลุมคลองนี้ ทันใดนั้น น้อยก็เห็นภาพของปุ๋ยปรากฏขึ้นที่ริมคลอง สายตาของเธอเต็มไปด้วยความทุกข์ใจและความเหงา ตรงนั้นน้อยรู้ได้ทันทีว่านี่คือโอกาสที่เธอต้องพูดคุยกับปุ๋ย ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยเธอปุ๋ย น้อยตะโกน ฉันรู้ว่าเธอทุกข์ทรมาน และฉันจะไม่ปล่อยให้เธออยู่ที่นี่เพียงลำพังอีกต่อไป ปุ๋ยมองมาที่น้อย ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความสงสัย เธอจะช่วยฉันได้จริง ๆ หรือ ใช่ ฉันจะช่วยเธอให้หลุดพ้นจากอาธรรมนี้ ฉันจะทำให้ความรักของเธอเป็นจริง ในขณะนั้นเอง เสียงลมพัดผ่านอย่างรุนแรง และคลื่นน้ำในคลองเริ่มกระเพื่อม น้อยรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่กำลังมารวมตัวกัน น้อยเริ่มเรียกวิญญาณของต่อมให้มาเข้าร่วมในพิธีกรรมนี้ ในขณะที่ปุ๋ยยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เสียงเพลงเศร้าดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง สร้างบรรยากาศที่น่าขนลุก ในที่สุดต่อมก็ปรากฏตัวขึ้นที่ริมคลอง น้อย ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ต่อมเรียกหาเธอด้วยความตกใจ ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยปุ๋ย เธอต้องปล่อยให้ปุ๋ยไป น้อยตอบอย่างมั่นใจ ต่อมมองไปที่ปุ๋ยและเริ่มเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เขารู้ว่าปุ๋ยต้องการความช่วยเหลือ และเขาก็ไม่ต้องการให้เธออยู่ที่นี่อีกต่อไป ถ้าอย่างนั้นเราต้องทำให้หลีกพ้น ต่อมตอบด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ ด้วยความร่วมมือของทั้งสามคน พวกเขาเริ่มทำพิธีกรรมเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของปุ๋ยจากการผูกพันที่คลองหลอด ในขณะที่พวกเขากำลังทำพิธี เสียงร้องของปุ๋ยเริ่มดังขึ้น และน้ำในคลองเริ่มผลิงผัน ในช่วงเวลาที่เข้มข้นที่สุด เสียงของปุ๋ยดังขึ้นอย่างชัดเจน ขอให้ฉันได้ไปเถอะ ขอให้ความรักของฉันเป็นจริง ทันใดนั้นน้ำในคลองเริ่มระเบิดออกมา และมีแสงสว่างส่องสว่างไปทั่วบริเวณ น้อย ต่อมและปุ๋ย รู้สึกถึงพลังที่แผ่กระจายออกมา ในที่สุดวิญญาณของปุ๋ยก็ได้รับการปลดปล่อย และเธอได้กล่าวคำขอบคุณก่อนจะสลายไปในแสงสว่าง หลังจากนั้นคลองหลอดกลับคืนสู่ความสงบ และน้อยรู้สึกถึงความสุขที่กลับมาอีกครั้ง ต่อมจับมือของน้อยและกล่าวว่า เราทำได้แล้ว นับตั้งแต่นั้นมาคลองหลอดก็ไม่ถูกกล่าวถึงในฐานะสถานที่อาธรรมอีกต่อไป แต่เป็นสถานที่ที่ความรักและความเข้าใจสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ เรื่องราวของน้อยและต่อมกลายเป็นตำนานที่ผู้คนในหมู่บ้านเล่าขานกันมา แต่อาธรรมที่คลองหลอดยังคงอยู่ในใจของผู้คนที่เดินผ่านไปมา ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำต่อไปนะจ๊ะ